ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิ์พิชิตโชคปี 2 นะฮะในศึกกระชับมิตรนะครับและตอนนี้นะฮะยังอยู่กันที่โรงเรียนเกียรติประชานะครับอำเภอตำบลเกาะพระทองนะฮะและตอนนี้ยังอยู่กันในโคกกลอยเกมนะครับเป็นเกมสุดท้ายแล้วตอนนี้นะฮะนอกจากเชียร์ถูกฝั่งแล้วยังมีรางวัลกองเชียร์ดีเด่นด้วยนะฮะและก็มายืนออกันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับฉะนั้นแล้วเกมคงจะดำเนินได้แล้วยืนอยู่กับพี่ศักดิ์จากร้านอะไรครับ สมศักดิ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับกระบี่นะฮะทั้งคู่ครับ นี่คือเกมบ้าพลัง ฉะนั้นพลังเราจะไม่บ้าพอถ้าเราไม่พิสูจน์ออกมาหลังจากให้สัญญาณนะครับมือหนึ่งจับกล่องไว้นะครับอีกมือหนึ่งดึงทิชชู่นะฮะใครหมดก่อนคนนั้นชนะ ใครหมดก่อนคนนั้นชนะฉะนั้นจะต้องแบบ ทั้งหมดทั้งกล่องฮะ ห้ามหยิบทั้งจุก ผมได้ยินแล้ว ถ้าล้วงเข้าไปปั๊บพี่เจี๊ยบชนะทันทีดึงทีละใบเอาความเร็วเอาความเร็วนะฮะและสู้กันแบบ2 ใน 3เหมือนเดิมนะฮะ2 ใน 3เหมือนเดิมและยกแรกนะฮะอันนี้ไหนๆก็เป็นเกมสุดท้ายแล้วนะทั้งสองคนจับมือครับจับมือครับ เฮ้ยเกมสุดท้ายแล้วนะกอดกันครับกอดกันครับ ศึกกระชับมิตรนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับเกมบ้าพลังฮะระหว่างสมศักดิ์อิเล็กทรอนิกส์และพีไอโคกกอยยกที่1เริ่มครับไปแล้วฮะไปแล้วฮะ นะทีละนะทีละนะโอ้อันนี้ก็ทีละนะทีละโอ้โห คืออย่างนี้ คือ
มันเหลือน้อยแล้วมันก็ต้องติด
มันเหลือน้อยแล้วมันก็ต้องติดมาเป็นธรรมดานะ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเรากำลังหาผู้ชนะกันอยู่ และยกนี้นะครับสำหรับการดึงทิชชู่นะฮะยังมีข้อสงสัยกันอยู่ คุณผู้ชมครับและหลังจากที่ตกลงกันเมื่อกี้แล้วนะฮะดึงทิชชู่ไม่เอกฉันท์นะฮะฉะนั้นแล้วตอนนี้นะฮะบ้าพลังเราจะบ้ากันแบบใหม่นะฮะมีเจเล่คนละขวด วางอยู่ข้างหน้าของทุกท่านนะฮะทั้งสองท่านนะฮะหลังจากให้สัญญาณใครดูดหมดก่อนคนนั้นชนะ ดูดหมดก่อนคนนั้นชนะนะฮะและเดี๋ยวจะมีการตรวจด้วยนะฮะว่าเกลี้ยงไม่เกลี้ยงนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ สำหรับยกแรกนะครับบ้าพลังนะครับรอสัญญาณนะครับนับ1 2 3ไปฮะไปฮะไปฮะโอ้โห ห้ามบีบห้ามบีบด้วยนะห้ามบีบให้หล่นนะครับห้ามบีบให้หล่นนะห้ามบีบให้หล่นดูว่าไงบ้างกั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 นเฮ้ โอ้โห ของพี่เจี๊ยบยังเหลืออีกเพียบเลยนะฮะอันนี้เม็ดเก็บเม็ดเก็บเม็ดเก็บเม็ด เก็บเม็ดอีกนิดเดียว แม่คุณผู้ชมครับเราต้องให้เขาแล้ว คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะฮะยกที่2กำลังจะเริ่มแล้วนะฮะไม่พูดบั้มทำเพลงฮะ บ้าพลังยกที่2เริ่มครับไปแล้วฮะไปแล้วฮะไปแล้วฮะโอ้โหฝั่งพี่เจี๊ยบยืนกันนิ่งเลยนะฮะยืนกันนิ่งเลยทีเดียวยืนกันนิ่งเลยทีเดียวยืนกันนิ่งเลยโอ้โห เกลี้ยงเลย ปิดเทปแล้วครับคุณผู้ชมครับและอันนี้ต้องประกาศแล้วนะฮะพี่สมศักดิ์จากร้านสมศักดิ์
อิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์นะฮะชนะพี่เจี๊ยบไปอย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียวตั้งอยู่ตรงไหนนะฮะ
อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ครับผมร้านสมศักดิ์อิเล็กทรอนิกส์ ครับผม
มีเบอร์โทรไหมเบอร์โทร
ครับ 0815370138ครับผม
นะฮะก็โทรมาได้เลยนะฮะพี่สมศักดิ์นะฮะพลังเหลือเฟืออยู่แล้วพิสูจน์ให้ดูแล้วนะฮะกี่งานก็ไม่ยั่นนะฮะพี่สมศักดิ์ของเรานะครับ อันนี้แหละฮะคงจะต้องประกาศเลยนะฮะสำหรับในเกมบ้าพลังนี้นะครับพี่สมศักดิ์อิเล็กทรอนิกส์ชนะพี่เจี๊ยบโคกกอยของเราไป2-0คุณผู้ชมครับเทปหน้าผมจะไปยืนอยู่ที่จังหวัดไหนเล่นเกมอะไรกับร้านไหนและที่สำคัญนะฮะจะแพ้อย่างนี้หรือจะชนะแบบนี้คงจะต้องตามดูกันต่อไปสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆเลยนะฮะจากโรงเรียนเกียรติประชาตำบลพระทองใช่ไหมฮะตำบลเกาะพระทอง ตำบลอะไรนะ ตำบลเกาะพระทองนะฮะ <laughs> โรงเรียนเกียรติประชาตำบลเกาะพระทองนะฮะวันนี้พวกเราลาไปก่อนด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเด็กๆแบบนี้แล้วเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ เฮ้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  เฮ้ โอ้สัมภาษณ์พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบรู้สึกยังไง อะไร ดู ดู หนี โอ้โห เป็นไงบ้างครับแฟนคลับพี่เจี๊ยบฮะ ขอเสียงแฟนคลับพี่เจี๊ยบหน่อยเร็ว ยังแน่นอยู่นะจ๊ะยัง อ้าวเยอะ ขึ้นฮะยกขึ้นฮะ ไม่ต้องยกครับผม แม่ก็น่ารักกันทั้งคู่เลยให้ยกก็ได้นะครับนี่พอแข็งแรงนะฮะพบอิทธิ์พิชิตโชค แล้วเจอกันจ้ะ